สวัสดีครับคลิปนี้นะครับเป็นทักทายเป็นกำอู้ภาษาเหนือนะครับผม มานำเสนอนะครับเป็นเมนูบ้านๆนะครับ เป็นทางเหนือนะครับเป็นแกงเห็ดนะครับผม ครับอันนี้นะครับเป็น เห็ดนะครับบ้านเฮานะครับเป็นเห็ดด่านหรือว่าบางบางพื้นที่เรียกว่าเห็ดลมนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับก็จะมีทั้ง ส่วนใหญ่ก็จะเป็น ดอกน้อยๆนะครับก็เรียกว่าจี ของเห็ดนะครับแล้วก็มี ดอกใหญ่ดอกที่มันบานแล้วก็มีนะครับ อันนี้เป็น ของเอ้ยนะครับพี่สาวนะครับส่งมาให้จากทางเหนือนะครับ เอามาให้แกงนะครับวันนี้เดี๋ยวมันจะมาแกงให้ทุกคนพอนะครับ นี่ครับดูเครื่องแกงครับ แกงแล้วก็ผักครับที่เข้าใจนะครับ อันนี้เป็นเห็ดของเขานะครับเนาะ นี่ครับตังเอ้ยเปิ้นก็จะต้มมาให้แล้วนะครับ เพราะว่าถ้าถ้าถ้าเกิดบ่ต้มเนี่ยนะครับมันจะเน่านะครับมันจะเละนะครับ แกต้มมาเดี๋ยวผมก็จะมาแกงนะครับ อย่างแรกนะครับเป็นผักนะครับอันนี้จะเป็นผักปูนกนะครับ หรือใบชะพูนะครับของคนภาคกลางเขาเรียกกันนะครับ อย่างที่สองนะครับ นี่ครับผักละครับผม ชะอมนะครับ อันนี้ก็จะเป็น บวบนะครับเนาะบวบหอมนะครับ จะใส่ ให้เพิ่มปริมาณนะครับเพราะว่าเห็ดมันจะน้อยนะครับแต่ว่ามันจะมีคน เพื่อนๆนะครับอยากจะกินนะครับผมก็เลยต้องเพิ่มปริมาณนะครับเนาะ อ่าพริกนะครับ เป็นพริก อ่าเป็น อันนี้หาพริกสดเขียวไปเจอนะครับก็เลยเอา พริกสดแบบสีแดงมานะครับก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับหรือบอกนะครับ อันนี้ผมจะใส่ หน่อไม้นะครับเป็นหน่อไม้อัดแบบถุงนะครับ อันนี้จะต้องต้มก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะต้มก่อนแล้วก็ค่อยเอามาหั่นใส่นะครับ หน่อไม้นะครับแล้วก็จะมี หอมแดงกระเทียม แล้วก็ผงนัวนะครับ เกลือแล้วก็อันนี้เป็น กะปินะครับ จะมีน้ำปลาร้านิดหน่อยนะครับแล้วก็มีผงปรุงรส หมูนะครับหรือรสอะไรอย่างก็ได้นะครับใส่นะครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มทำกันเลยนะครับ ผมจะเริ่มทำ ต้มนะครับต้ม หน่อไม้นะครับต้มหน่อไม้ เพื่อให้มันสุกก่อนนะครับเพราะว่าหน่อไม้นี่เขาจะต้มมานิดเดียวนะครับจะต้มมาแค่ พอลวกๆนะครับซึ่งมันจะมีรสเฟือนอยู่นะครับถ้าเราเอาไปแกงแล้วมันก็จะใช้เวลานานนะครับ นี่ครับ พริกนะครับ กระเทียมแล้วก็หอมนะครับมาคั่วก่อนนะครับคั่วให้มันหอมนะครับ เหมือนกับที่เฮาจีนะครับ ที่เฮาจีเลยนะครับแต่ว่าเราจะประยุกต์น้อยนะครับเพราะว่าผมมีเตานะครับ นี่นะครับ คั่วก่อนนะครับเนาะเอาพริกเอาหอมเอากระเทียมนะครับมาคั่วให้มันหอมก่อนนะครับ ก็เริ่มที่จะได้ที่แล้วนะครับอันนี้เป็นกะปินะครับผมจะเอาห่อผักปูนกนะครับ มาคือมันติดก้นกระทะนะครับผม ก่อนอื่นเราก็มาต้มหน่อไม้กันนะครับเนาะ หน่อไม้เป็นถุงแบบนี้นะครับเขาจะทำมาแบบ แน่นหนาเลยนะครับดูครับรหัส นี่ครับรหัสผ่าน สุดยอดแล้วครับ เราต้องผ่านเจาะแหกระบบเข้าไปก่อนนะครับดูครับแน่นหนาดีขนาดนั้นนะครับเพราะ ที่เขาทำแบบนี้คือว่าจะได้บ่มีอากาศเข้าไปนะครับมันจะได้บ่เน่านะครับบ่เน่าบ่เสียนะครับ โอเคครับผม เด็ดผักเด็ดพริกนะครับ หั่นนะครับบวบนะครับ คือเป็นชิ้นเป็นชิ้นนะครับ ก็เดี๋ยว จัดการตำเครื่องนะครับตำพวกนี้นะครับที่เขาคั่วมาเนี่ยนะครับ พริกที่เขาคั่วนะครับเดี๋ยวเขาจะ ปอกเอาเปลือกออกกันนะครับแล้วก็ใส่ไว้นะครับ อันนี้ไม่ต้องตำนะครับใส่เข้าไปเลยนะครับตัวนี้นะครับ ส่วนพริกพวกนี้เดี๋ยวเขาแกะ อ่าเป็นหอมนี่นะครับเป็น กระเทียมที่มันไม่ไหม้เขาจะแกะนะครับแกะทิ้งนะครับแล้วก็ตำนะครับ นี่ครับหน่อไม้ก็ต้มได้มาสักพักนะครับเดี๋ยวจะ ปิดไฟแล้วก็รินน้ำ ทิ้งไปข้างหนึ่งก่อนนะครับแล้วก็ต้มเป็นข้างที่สองนะครับ ลดความขมของมันนะครับ นี่เขาก็เด็ดเอาแต่ยอดนะครับมันเป็นยอดอ่อนๆนะครับเนาะ มันจะได้กินง่ายๆครับผม นี่ผักละนะครับผักชะอมนะครับเราจะเด็ดเป็นแบบนี้นะครับ เราเตรียมผักไว้เรียบร้อยแล้วครับเป็นผัก ปูนกกับผักละนะครับตัด เด็ดเอายอดเป็นชิ้นเป็นชิ้นเรียบร้อยแล้วครับพริก นะครับบวบหั่นเรียบร้อยหมดเรียบร้อยนะครับก็มาตำเครื่องครับ นี่ครับ ในนี้ก็จะมีพริกนะครับ กระเทียมหอมนะครับหอมแดงนะครับแล้วก็มี ผงนัวนะครับ แล้วก็มีผงปรุงรสนะครับ รสหมูนะครับที่ผมใส่นะครับแล้วก็จะมีนี่ครับเป็นกะปินะครับ โอเคครับตำเลยครับผมตำเครื่องเลยครับ ตำบ่ต้องละเอียดมากนะครับ ละเอียดปานกลางครับ เอาละครับทุกคน ตอนนี้นะครับก็คือว่าเรียบร้อยแล้วครับจัดแจงเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ นี่ครับ หน่อไม้เขาก็เอามาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะครับ ให้มันง่ายต่อการ กินการรับประทานของเขานะครับผม นี่ครับ ใส่ผักซุกยากกันนะครับเนาะกับเครื่องแกงนะครับใส่เครื่องแกง แล้วก็ผักซุกยากลงไปก่อนครับส่วนเห็ด เอาไว้ตามทีหลังนะครับเป็นอันดับกลางนะครับ เพราะว่าเห็ดอ่า เปื่อยมาแล้วนะครับสุกมาส่วนหนึ่งแล้วนะครับ นี่ครับ ใส่ผักซุกยากลงไปก่อนนะครับผม มีหน่อไม้นะครับแล้วก็บวบนะครับผม นี่ครับผักละกับผักปูนกในเดียวเราใส่ที่หลังครับเพราะเป็นผัก จะสุกง่ายนะครับผม